มาพบกับเราที่ช่องคืนนี้ผีดุ วันนี้เราจะมาเล่าเรื่อง ปีศาจสาวสองปาก คุณยายข้างบ้านของฉัน แกมักจะมีพฤติกรรมแปลกประหลาด จนคนแถวบ้านลือกันว่า แกไม่ใช่คน แต่เป็นผีที่มาสิงในร่างคนเสียมากกว่า ซึ่งความเชื่อบ้าๆบอๆนี้ ฉันเองก็ไม่ได้แปลกใจนักหรอก เพราะว่าคนชนบทเขาก็มักจะเชื่อเกี่ยวกับเรื่องนี้อยู่แล้ว ยิ่งถ้าเป็นชนบทแบบโคตรชนบทแบบบ้านฉันด้วยแล้วก็ เขาก็จะเชื่อกันอย่างฝังใจเลยทีเดียว และอันที่จริงแล้ว ใครๆก็บอกว่าบ้านของฉันน่าสงสารที่สุด เนื่องจากรั้วบ้านฉันกับบ้านคุณยายที่ใครๆต่างก็บอกว่าเป็นผี แทบจะไม่ห่างกันเลย และฉันยังสามารถมองเห็นบ้านคุณยายได้อย่างชัดเจน ซึ่งโดยส่วนตัวแล้ว ฉันบอกเลยว่า ฉันไม่ได้รู้สึกกลัวคุณยายคนนี้แม้แต่น้อย ไม่ว่าเรื่องเล่าที่เกี่ยวกับคุณยายจะแสนแปลกและน่าสยดสยองสักเพียงไหน ฉันก็ยังคงคิดว่าแกก็แค่ยายแก่ที่หน้างกๆเงินๆน่าสงสารเท่านั้น ทั้งๆที่แม่ฉันมักบอกเสมอว่า ถ้าไม่เชื่อก็ไม่เป็นไร แต่อย่าได้ไปพูดคุยกับแกเด็ดขาด เพราะถึงอย่างไรแม่ก็ยังคงปักอกปักใจว่าแกเป็นผีหรือปีศาจแน่ๆ ซึ่งในตอนฉันเด็กๆ แม่มักจะเล่าเรื่องแปลกๆเกี่ยวกับคุณยายคนนี้ให้ฟัง ก็คงเพื่อให้ฉันกลัวไม่กล้าไปพูดคุยติดต่อแกนี่แหละ มีเรื่องหนึ่งที่ฉันจำได้ดีเลยก็คือ แม่เล่าว่ายายคนนี้แกมักจะเก็บตัวอยู่ในบ้านเงียบๆคนเดียว และแกก็อยู่คนเดียวอย่างนี้มาตลอด ตั้งแต่ลูกแกย้ายไปในเมือง ซึ่งหากเป็นเวลากลางวันแล้วก็แทบจะไม่มีใครได้พบหน้าแกเลย ยกเว้นแต่ในช่วงกลางคืนเท่านั้นที่แกจะออกมาหากิน ซึ่งแม่ใช้คำว่าหากิน และอาหารที่แกออกมาหาก็คือ ทุกอย่างที่สามารถกินได้ ไม่ว่าผักหญ้า เนื้อสัตว์ที่คนข้างบ้านตากเอาไว้ หรือแม้แต่สัตว์เลี้ยง หรือเป็ดไก่ที่ชาวบ้านเลี้ยงไว้เอาไข่ หากยายแกคนนี้เห็นเข้า แกก็จะตรงเข้าไปแล้วฉีกกินสดๆ อย่างเมามัน เหมือนกับว่าแกอดอยากมา ไม่ได้กินอะไรเลยมาเป็นเดือนๆอย่างนั้น แต่จะว่าแกเป็นแค่ยายแก่ๆบ้าๆที่สติไม่ดี เที่ยวหากินของสด กินสัตว์ต่างๆ ก็คงจะไม่ใช่ ใช่ เพราะแม่บอกว่าแกไม่ได้กินแบบคนปกตินะ แกมีถึงสองปาก ใช่แล้ว แม่พูดอย่างนี้จริงๆ แม่บอกว่าปากแรกของแกก็อยู่ที่ใบหน้าเหมือนคนปกตินี่แหละ แต่อีกปากของแกนี่สิ มันอยู่ที่ด้านหลังคอแก และปากนี้ก็น่าสยดสยองเสียเหลือเกิน เพราะมันเป็นปากที่เหมือนจะมีกะโหลกที่เปิดออกมา ขณะที่ลิ้นและฟันก็ยื่นออกมากินอาหารอย่างหิวโหยมูมมาม แม่เล่าว่า คุณตาข้างบ้านยังเคยยืนยันกับแม่ว่าเห็นมากับตา เพราะตอนนั้นคุณตาสงสัยเสมอว่าเพราะอะไรไก่ที่เลี้ยงไว้จึงหายไปอย่างไร้ร่องรอย มีเพียงหยดเลือดและเศษขนปลิวอยู่ในบริเวณนั้นเท่านั้น และเมื่อแกแอบเฝ้าดูในคืนหนึ่ง แกก็พบภาพ ผียายแก่กำลังดูดดื่มฉีกเนื้อไก่ที่แกเลี้ยงมากับมือ ซึ่งแกจำได้ดีว่ายายแก่คนนั้นก็คือยายแก่ข้างบ้านคนนี้นี่เอง สำหรับฉันแล้ว ฉันไม่ได้ใส่ใจสิ่งที่แม่พูดนัก จนมาคืนหนึ่ง ฉันนั่งเล่นอยู่หน้าบ้าน ขณะที่ทุกคนในบ้านหลับกันหมดแล้ว ฉันได้ยินเสียงคุณยายข้างบ้านคนนี้ พูดขึ้นมาว่า แม่จ๋า แม่อย่าทำอย่างนี้อีกเลยนะ หนูขอร้องแล้วนะแม่จ๋า น่าแปลกจริงๆ ที่แกเพ้อได้ขนาดนี้ ทั้งๆที่แกอยู่บ้านเพียงคนเดียวแท้ๆ แกก็คงคิดถึงแม่ของแกละมั้ง และฉันก็ไม่ได้สนใจอะไรอีก จึงคิดจะเดินเข้าบ้านไปพักผ่อน แต่ภาพที่ฉันเห็นก็คือ ยายแก่คนนั้นนั่นเอง แกลอยออกจากบ้านของแกไปเรื่อยๆ จนฉันมองไม่เห็นอีก แต่ที่น่ากลัวที่สุดคือที่ข้างหลังบริเวณต้นคอของแกก็มีอีกปากหนึ่งที่ขยับลิ้นและฟันได้ มันช่างเป็นภาพที่น่าขนลุกจริงๆ และเมื่อฉันเห็นจะๆอย่างนี้ ฉันเชื่อแม่สนิทใจเลยว่าแม่ไม่ได้หลอกฉัน ยายแก่คนนี้แกเป็นผีจริงๆ แถมยังเป็นผีที่น่าขยะแขยงเหลือเกิน เมื่อฉันรีบวิ่งกลับเข้าบ้าน ฉันก็ต้องตกใจสุดขีดเมื่อเห็นยายแกคนเดียวกันที่ยืนน้ำตาไหลอาบแก้ม แต่แกอยู่ในร่างที่ปกติมาก ปากแกก็พึมพำพูดว่า แม่จ๋าหนูขอโทษที่ไม่สามารถหาอาหารให้แม่กินได้จนอิ่ม ไม่อย่างนั้นแม่คงไม่ต้องทำอย่างนี้ทุกวัน แล้วสักพักยายแก่ก็รู้สึกตกใจที่เหลือบมาเห็นฉันที่กำลังเฝ้ามองพอดี ซึ่งฉันกำลังงงว่าทำไมแกจึงกลายร่างจากผีมาเป็นคนได้อย่างรวดเร็วถึงเพียงนี้ และฉันเพิ่งเห็นแกลอยละล่องออกไปจนลิบตานี่เอง หรือนี่อาจไม่ใช่แก และสิ่งที่ฉันเห็นลอยออกไป ซึ่งแกเรียกมันว่าแม่ หมายความว่าสิ่งนั้นคือแม่ของแก จริงๆ หรือ ทำไมพวกเขาจึงมีใบหน้าที่เหมือนกันขนาดนี้นะ ดูเหมือนว่ายายแก่จะเข้าใจความสับสนของฉัน แกจึงพูดโดยที่ก้มหน้าลงต่ำแล้วบอกว่า นั่นแหละจ้ะแม่ของยายเอง แกเหมือนยายมากใช่ไหมล่ะ อย่าตำหนิแม่ของยายเลยนะ แกไม่ได้ตั้งใจที่จะทำอย่างนั้น แต่เมื่อแกตายไปแล้ว แกไม่มีสิทธิ์เลือกอะไรเลย แกถูกอะไรบางอย่างข้างในบังคับ ให้แกต้องทำเช่นนั้น ถ้าหนูสงสารยายก็ช่วยยายเก็บเรื่องนี้เป็นความลับเถอะนะ ให้ชาวบ้านเขาคิดว่าเป็นยายนี่แหละที่เป็นผีก็แล้วกัน เมื่อยายแก่พูดจบก็รีบเดินเข้าบ้านไป ทิ้งให้ฉันยืนร้องไห้อยู่คนเดียว แต่ที่แกร้องไห้ไม่ใช่เพราะความกลัว แต่เป็นเพราะความสงสารคุณยายอย่างจับใจ ในความที่แกยังคงทำตัวเป็นลูกที่กตัญญู แม้ว่าแกจะอยู่ในวัยที่โรยลาขนาดนั้นแล้วก็ตาม ปีศาจสาวสองปาก ซึ่งจัดเป็นปีศาจที่โดนอาถรรพ์คำสาป จึงทำให้มีรูปลักษณ์ที่น่าสยดสยองเช่นนี้ คือมันจะมีสองปาก ปากแรกอยู่ปกติ แต่อีกปากจะอยู่ด้านหลังลำคอ ซึ่งมันไม่สามารถควบคุมปากด้านหลังได้ ซ้ำร้ายส่วนกะโหลกยังเปิดออก จนกลายเป็นปากที่มีฟันและลิ้นด้วย และเมื่อมันจะหาอาหารกิน แทนที่มันจะใช้มือ มันก็กลับใช้เส้นผมลากดึงเอาอาหารนั้นมากิน และมันทุกข์ทรมานเพราะหาอาหารกินไม่พอเสมอ ตามความเชื่อของคนญี่ปุ่นนั้นเชื่อว่าการที่หญิงสาวต้องตกอยู่ในสภาพปีศาจเช่นนี้ ก็เพราะว่าครั้งที่มันยังเป็นคนอยู่นั้น มันเลี้ยงลูกเต๋าไม่ดี ปล่อยให้หิวโหยขาดแคลนอาหาร เมื่อเด็กนั่นตายลงจึงอาฆาตและเป็นวิญญาณมาสิงสู่ ทำให้มันกลายเป็นปีศาจสองปากที่หิวโหยเสมอ แต่อีกความเชื่อหนึ่งก็เชื่อว่า ในสมัยที่มันยังเป็นคนนั้น มันเป็นสาวที่ไม่ยอมกินอะไร เอาแต่ลดน้ำหนักเพราะกลัวอ้วน ดังนั้นเมื่อตายไปมันจึงมีสองปากและหิวอาหารอยู่ตลอดเวลา และมันก็กลับได้ปากที่ไม่อาจควบคุมได้มาครอง
ฟังคลิปจบแล้วขอคนละ1คอมเมนต์1ไลค์1แชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ